สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจ KhunTao สะใภ้อียิปต์ค่ะ มื้อแรกในคลิปนี้ก็ขอนำเสนอ กาแฟเย็นน้ำมะพร้าวค่ะ หลังจากที่ KhunTao ได้ลองทำก็พบว่ามันอร่อยมากค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ลองนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีกาแฟ สเตเวียหรือน้ำตาล น้ำมะพร้าว นมแอลมอนด์หรือว่าจะเป็นนมสดก็ได้ค่ะ ในวันนี้นะคะ KhunTao จะดื่มแก้วใหญ่ค่ะ ก็เลยจะทำในปริมาณที่เยอะนะคะ ก็ใช้กาแฟไป สอง ช้อนชาพูนๆเลยค่ะ ตามด้วยสเตเวียนะคะ แต่เพื่อนๆใช้น้ำตาลได้ค่ะ จากนั้นก็เทน้ำร้อนนะคะ ชงกาแฟก่อนค่ะ จากนั้นก็เตรียมแก้วสำหรับกาแฟเย็นนะคะ แล้วก็น้ำแข็งค่ะ พอเตรียมน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เทกาแฟร้อนๆลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมะพร้าวค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนมแอลมอนด์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ใช้นมสดแทนก็ยิ่งอร่อยเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนหรือหลอดนะคะ คนๆชงๆค่ะ แล้วก็ดื่มเลยค่ะ อร่อยมาก confirm ค่ะ สดชื่น
ตาต้าโดนลงโทษนะคะ เพราะว่าแกล้งน้อง Another four minutes.
What?
Yeah. Yeah, just like you're doing exercise.
Fine. Can I walk and do it?
No, stay there.
Can I do like this?
Only that. No, lift up more. Yes. You can sing, it's okay.
La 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 la.
เด็กๆกำลังตกแต่งไฟนะคะอ่าสำหรับรอมฎอนค่ะ ไอตัวข้างล่างเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ตอนไปคาฟู แต่อันเนี้ยเพิ่งสั่งมาจาก Amazon นะคะอ่าทั้งหมดเนี้ยเด็กๆตกแต่งเองนะคะ ด้านนี้ก็เช่นกัน แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เดี๋ยว KhunTao กะว่าเดี๋ยวจะมาแก้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันดูตรงๆเกินไป คือคุณแม่ก็อยากจะช่วยนะ แต่คุณแม่ต้องทำอาหารค่ะ เดี๋ยวไปดูคุณแม่ทำอาหารแล้วกันนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆตกแต่งไป พอเด็กๆตกแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะ ถึงแม้ว่าสภาพกำแพงมันจะดูสกปรกนะคะ แต่ว่าแสงสี colorful อาจจะทำให้ห้องมันดูดีขึ้นนะคะ กลบเกลื่อนค่ะ กลบเกลื่อน อาหารเย็นวันนี้นะคะ ก็เดาไม่ยากค่ะ ผัด เอ้ยไม่ใช่ แกงผักรวมของอียิปต์นะคะ เดี๋ยวมาดูการทำเพลินๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็คงเคยดูกันไปแล้วล่ะ รอบนี้ KhunTao ก็จะไม่อธิบายอะไรมากมายนะคะ ให้เห็นด้วยภาพไปค่ะ
Ooh, yeah. I forgive a little more to those who are in need. Than you take Allah will have mercy on you. If you show have yourself to everyone who's around you, on the day of judgment, Allah will surprise you. If you show good tidings, pray hard five times a day, show love to everyone around you. Yeah. If you learn and teach others deen, on the day of judgment, I'm sure there is a place for people like you. If you please Allah every moment of your time and every single day of your life, there is there There's a place for people like you. Oh, full of love. There's a place for people like you. Oh, full of happiness. There's a place for people like you. Oh, full of sweetness. There's a place yeah. Oh, oh, Jannah, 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 Jannah is the place for people like you. Embracing greediness by you, keeping your arms folded for long. It ain't a big deal at all. Allah won't spare you. Arrogance towards people around you, arrogance towards the elderly. This arrogance is gonna lead you
เดี๋ยวจะโชว์ผลงานนะคะ นี่คือผลงานของลูกๆค่ะ อันนี้ลูกๆติดกันเองนะคะ แต่พอมามุมนี้นี่คุณเต่าติดนะคะ เดี๋ยวยังมีเหลืออีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวไว้ อาจจะคืนนี้หรือพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณเต่าจะเอ่อติดอีกด้านนะคะ สีสัน colorful มาก
Oh, how it's so easy to see miracles when we believe. Like how this world spins around while we stand still.
จริงๆคุณเต่าอยากจะทานขนมจีนมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจทำสักทีค่ะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกกับการทำทุกขั้นตอนสำหรับเมนูแกงกะทิปลาของใต้ค่ะ คุณเต่าก็ไปเรียนรู้วิธีการทำจาก YouTube นะคะ ดูจากหลายช่องเลยค่ะ แล้วก็ได้สูตรนี้มาค่ะ ส่วนประกอบในส่วนแรกที่ใช้นะคะ ก็จะมีตะไคร้กระเทียม หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูด จากนั้นก็คือปลาค่ะ คุณเต่าใช้ปลาน้ำดอกไม้หรือว่าปลาสากนะคะ และส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของการทำพริกแกงนะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยดำ พริกแห้ง พริกสด ใบมะกรูด ตะไคร้ ขมิ้น กะปิ หอมแดง ส่วนกระชายเนี่ยคุณเต่าเติมมาเองนะคะ ด้วยความที่เป็นคนชอบกลิ่นกระชายมากเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทางใต้คงจะไม่ขัดใจนะคะ เริ่มแรกเราก็จะต้มตัวปลาก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะใส่หอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระเทียมค่ะ เหตุผลก็คือเป็นการดับคาวปลาค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ เราก็จะต้มปลาไปเรื่อยๆจนกระทั่งปลาสุกค่ะ ขณะเดียวกันเราก็จะไปทำพริกแกงกันค่ะ ครั้งนี้คุณเต่าอยากจะลองตำพริกแกงเองค่ะ แต่ตอนทำก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะออกมาดีหรือเปล่า เพราะว่าโดยปกติเวลาทำพริกแกงเนี่ยต้องใช้ครกหินใช่ไหมคะ แต่คุณเต่าไม่มีค่ะ ก็เลยใช้ครกตำส้มตำเนี่ยแหละค่ะ บอกตามตรงนะคะ ตอนตำไปเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างยากมากเลยค่ะ ที่จะทำให้มันแหลก แต่ก็มีแผน บี ไว้แล้วค่ะว่า ถ้าตำแล้วมันไม่แหลกเนี่ย เราก็จะใช้เครื่องในการช่วยปั่นค่ะ ตำจนเหนื่อยเลยค่ะ ตำเท่าไหร่ก็ไม่แหลกดั่งใจสักทีนะคะ ทนไม่ได้แล้วค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ต้องอาศัยเครื่องปั่นเนี่ยแหละค่ะ เครื่องที่คุณเต่าใช้เรียกว่าเครื่อง Food Processor นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ แต่มันเป็นเครื่องที่ช่วยปั่นเนื้อปั่นผักโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำลงไปอะค่ะ แล้วก็สามารถทำในปริมาณที่มากได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บดได้ละเอียดซะทีเดียวนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องที่ช่วยออมแรงคุณเต่าได้เยอะเลยค่ะ ถ้าเราไม่ซีเรียสมากว่าเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงเนี่ยจะต้องบดละเอียดมากเครื่องนี้ก็ใช้งานได้ดีเลยค่ะ ตอนปั่นเนี่ยคุณเต่าเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ ด้วยความหวังว่ามันจะละเอียดมากขึ้นค่ะ ใช้เวลาปั่นนานพอสมควรเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคุณเต่าอยากจะให้ละเอียดสุดๆเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ และนี่ก็คือหน้าตาพริกแกงของเราค่ะ จากนั้นคุณเต่าก็เอาเครื่องใส่กลับลงไปใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักเราจะเอาปลามาปั่นรวมกับพริกแกงค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณเต่าจะตักใส่จานค่ะ แล้วก็จะมาแกะเฉพาะเนื้อออกนะคะ และน้ำต้มปลาเนี่ยเราจะไม่ทิ้งนะคะ คุณเต่าจะเก็บไว้สำหรับการทำน้ำยากะทิเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้คุณเต่าก็จะแกะเนื้อปลาแล้วค่ะ โดยที่คุณเต่าเนี่ยใช้ทัพพีกับช้อนเป็นตัวช่วยในการแกะปลานะคะ จริงๆอ่ะควรจะรอให้ปลาเย็นก่อนนะคะ แต่ว่าคุณเต่าใจร้อนค่ะ รอไม่ไหวก็แกะมันเลยทั้งแบบนี้ละค่ะ แม้ว่าปลาน้ำดอกไม้หรือว่าปลาสากเนี่ยจะมีเนื้อเยอะนะคะ แต่ว่าข้างในเนื้อเนี่ยบางทีมันก็จะมีก้างใหญ่ๆซ่อนอยู่ ยังไงก็อย่าลืมเช็คให้ดีๆนะคะ เอาก้างออกให้หมดเลยค่ะ และนี่คือเนื้อปลาที่แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่ามันจะไม่มีก้างคงค้างอยู่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอาเนื้อปลาเนี่ยค่ะ ลงไปใส่ในพริกแกงที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็ปั่นผสมกันอีกทีค่ะ สามารถเติมน้ำลงไปนิดนึงเพื่อความสะดวกในการปั่นนะคะ ตอนนี้พริกแกงกับปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของมันนะคะ และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะทำน้ำยาขนมจีนของเราแล้วค่ะ เราก็ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ คุณเต่าใส่ไปก่อนกระป๋องหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงกับปลาบดลงไปค่ะ คุณเต่ารู้สึกว่าน้ำกะทิน้อยไปค่ะ คุณเต่าก็เลยใส่ลงไปอีกครึ่งกระป๋องค่ะ จากนั้นก็คนพริกแกงปลากับน้ำกะทิให้เข้ากันค่ะ ตอนที่คุณเต่าทำก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าต้องใส่น้ำต้มปลาที่เหลือเนี่ยลงไปตอนไหน แต่รู้สึกว่าน้ำมันค่อนข้างจะข้นไปอะค่ะ คุณเต่าก็เลยตัดสินใจเทน้ำต้มปลาที่เหลือลงไปเลยค่ะ
Five times a day, show love to everyone around me.
แล้วคุณเต่าก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ และพอน้ำเริ่มเดือดนะคะ คุณเต่าก็ปรุงอีกรอบค่ะ โดยการใส่สเตเวียหรือว่าเพื่อนๆจะใส่น้ำตาลลงไปก็ได้นะคะ นิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ จริงๆตามสูตรที่ดูมาเนี่ยเขาก็ไม่ใส่น้ำปลากันนะคะ เขาใส่แต่เกลือ แต่ว่าคุณเต่ารู้สึกว่ากลิ่นน้ำปลาเนี่ยจะทำให้น้ำแกงเนี่ยมันหอมขึ้นค่ะ คุณเต่าก็เลยเลือกที่จะใส่น้ำปลาลงไปด้วยค่ะ คุณเต่าก็ปรุงรสด้วย สาม อย่างนะคะ ก็จะมีเกลือน้ำปลาแล้วก็สเตเวียหรือว่าน้ำตาลนิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะที่คุณเต่าเคยลองทานมานะคะ น้ำยาตัวนี้จะมีรสชาติเผ็ดเค็มค่ะ แล้วก็มันจะมีความละมุนนิดๆนะคะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงอะนะคะ เพื่อตัดความเค็มหน่อยๆค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ออกหวานเลยนะคะ และตอนนี้น้ำยากะทิปลาของคุณเต่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยถูกใจแล้วค่ะ แต่คุณเต่ายังไม่ทานตอนนี้นะคะ จะเก็บไว้ทานในวันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ทำอาหารเสร็จแล้วก็แอบไปดูเด็กๆกันค่ะว่าเข้านอนกันหรือยังนะคะ แต่ว่าเด็กๆเขาอยากสร้างเต็นท์นอนค่ะ จริงๆเด็กๆอ่ะทำเต็นท์นอนกันทุกคืนเลยนะคะ แล้วเขาก็นอนกันแบบนี้จริงๆค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกเอ็นดูลูกตัวเองนะคะ จนอยากจะซื้อเต็นท์ให้เด็กๆเลยค่ะ หรือไม่ก็เป็นมุ้งนอนนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามุ้งนอนที่เนี่ยจะมีขายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็ไม่เคยเห็นขายตามร้านค้าต่างๆเลยค่ะ
All the seeds we sow, how the fruit comes from the dirt below. All you've given to me, you blessed every breath I breathe. And you brought my heart at peace, 'cause you're the one, the one. Alhamdulillah.
Who pour all the salt?
Baby.
Is it good?
Yeah.
No. It's not good. Okay, I forgive you.
Hug Mama. Hug Mama. Aww.
Thank you, Tata. Thank you.
Now go into the room and go sleep and watch the bedtime story with Dada, okay? No, not me. No,
Yeah, listen to me now.
I'm not going anywhere. I'm not going to read. Me, Mama, please.
If you don't bother me now, it's okay.
You can read or maybe uh, oh.
วันนี้ก็คงไม่ต้องทำอาหารนะคะ เพราะว่ามีอาหารเหลือจากเมื่อวานเนาะ ก็คือตัวนี้แล้วก็ เอ่อ น้ำยาขนมจีนที่ทำไว้เมื่อคืน <laughs> วันนี้ก็สบายคุณแม่เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณเต่าจะมาต้มเส้นขนมจีนนะคะ มันเป็นเส้นขนมจีนจริงๆนะ มันมาจากจีนค่ะ จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเส้นบะหมี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรของเขาอะนะคะ แต่ว่ามันใช้แทน เอ่อ ขนมจีนได้ค่ะ แล้วมันก็กำใหญ่ด้วยเนี่ยคุณเต่าซื้อมาจาก วีมาร์ท นะคะ ขนมาเยอะมากเลย ถ้าใครได้ติดตามคลิปนั้นนะคะ กำหนึ่งเนี่ยก็ อ่า ประมาณสี่เดียร์ฮัมเท่านั้นค่ะ ค่อนข้างจะถูกมากเลยนะคะ แล้วก็ อ่า ต้มกำหนึ่งนี่ก็ได้แบบเยอะมากอะ ออกมาเยอะมาก กินได้หลายคนเลยนะคะ แล้วก็ได้หลายมื้อเลยค่ะ ก็ถ้าใครเห็นเจอแบบนี้นะคะ ก็ซื้อมาเลยใช้แทนขนมจีนได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็รอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเส้นลงไปลวกค่ะ เอาละค่ะ น้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ไม่รอใส่ลงไปเลย เดี๋ยวอาจจะต้องเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีก เพราะว่า เอ่อ เส้นมันใหญ่ เอ้ย เยอะไป ไอ้เดี๋ยวไม่ ตอนนี้เส้นของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณเต่าจะเอาไปล้างน้ำแล้วก็กรองน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำยาขนมจีนของเรากันนะคะ คืออันนี้คุณเต่าอุ่นแล้วนะ มันเป็นความภาคภูมิใจของคุณเต่าจริงๆอ่ะ เป็น น่าจะเป็นครั้งที่สองที่ได้ อ่า ทำ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ทำพริกแกงอะไรเอง แล้วมันก็ออกมาดีงามมากเลยค่ะ คือพอใจอะค่ะ พอใจ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเส้นกัน ตะกี้ล้างแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำเป็นกระจุกกระจุก เขาเรียกว่าอะไรอะ จับเป็นอันๆนะคะ อันนี้ก็รอให้เส้นแห้งก่อนนะคะ ถึงจะกินได้เนาะ ก็ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะมาตักให้ดูนะคะ เสียดายมากเลยไม่มีผักเขียวๆอ่ะ เอ่อ จริงๆถ้าจะสั่งก็สั่งได้นะคะ ก็พวกสาระแหน่ แต่ว่าคุณเต่าขี้เกียจรอ อยากกินแล้วอะค่ะ
ทีแรกว่าจะนั่งกินดีๆให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้คืออยากจะยืนกินให้ดูเลยค่ะ ก็ เดี๋ยวจะกินให้ดูก่อนนะ จริงๆตะกี้ก็กินไปแล้วแหละคำหนึ่ง อืม อร่อยดีงามมากเลยค่ะ แต่ว่า ส่วนตัวคิดนะคะว่า ความอร่อยมันขึ้นอยู่กับชนิดปลาด้วยอะค่ะ ถ้าใครมีคำแนะนำนะ บอกมาได้ว่าใช้ปลา ชนิดไหน รสชาติมันถึงจะออกมามากกว่า แต่ที่คุณเต่าใช้ก็คือเป็นปลาน้ำดอกไม้ใช่ไหมคะ รสชาติมันก็จะไม่แรงนัก แต่ว่ารวมๆแล้วอร่อยค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าใส่ผงชูรสเข้าไปเนี่ย น่าจะอร่อยและนัวเข้าไปอีก แต่ว่าส่วนตัวคือไม่ค่อยชอบใส่อะค่ะ ไม่ปกติจะเป็นคนทำอาหารโดยไม่ใส่ผงชูรสเลย แต่ก็รู้แหละว่าถ้าใส่ไปเนี่ยรสมันจะนัวมากยิ่งขึ้นอะนะคะ แต่ก็พยายามที่จะติดกับรสแบบนี้มากกว่าค่ะ กินให้ดูอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆหิวนี่ออกไปซื้อขนมจีนได้เลยนะ ภูมิใจจริงๆเลยที่ทำได้แล้วนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนอะ ตอนอยู่อาบูดาบีจะมีพี่คนหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนใต้แล้วเขาก็จะทำขาย แต่เราได้กินฟรีประจำแหละ แล้ว มันอร่อยมากอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเอออยากจะลองทำอะไรเงี้ย อยากจะทำเป็น แล้วก็เคยลองทำครั้งหนึ่งแต่ว่าใช้พริกแกงสำเร็จ ก็มันค่อนข้างจะเพี้ยนๆหน่อย แต่ว่ามาครั้งเนี้ยอร่อยดีงามมากเลยค่ะ อาจจะไม่เหมือนพี่เขาเป๊ะๆ แต่ว่าใช้ได้เลยค่ะ ภูมิใจมาก ก็ คงต้องฝึกฝนทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งได้รสชาติที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกินให้ดูอีกคำนะคะ แล้วก็จะไปนั่งกินดีๆ แล้วเราก็เดี๋ยวต้องไปตัดต่อคลิปให้เพื่อนๆค่ะ รู้นะว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็รอคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวขอกินอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปให้เสร็จเลยค่ะ นี่นะคะเป็นช็อกโกแลตที่ซื้อมาจากคาฟูแล้วเด็กๆอ่ะต้องการจะเก็บไว้สำหรับรอมฎอนนะคะ อันนี้ก็ซื้อ เมื่อประมาณ
Wait, we must open all.
สองวันก่อนเนาะ ก็ พยายามเก็บแล้วก็ซ่อนจากมารยาม
No, no, no.
แต่ว่ามารยามอ่ะพยายามจะเปิดกินเราก็เลยให้ลูกโทรไปขออนุญาตพ่อว่าแบบเออกินก่อนได้ไหมแล้วพ่อซื้ออีก
I'm
เซตได้ไหม
I'm eight, so
เด็กๆดีใจมากพ่ออนุญาตค่ะ ก็จะเปิดกินกัน เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะความน่ารักของมันยันหลอดโชว์สิลูก
But so here's one, One,
อ่ะ
two, Three.
Three, wait.
And I'll open four. Since I really like it.
โอ้
Four.
น่ารัก
Is a boy?
They are all different.
No, it's a girl.
Yes.
Yes.
Uh, except
อ่า
the these candies are.
โอเค
Five.
Some of them are
คือข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตอะนะคะ แต่ว่าเขาทำแบบห่อน่ารักน่ารักอะ
Seven.
นี่ น่ารักมากเลย
I wanna take
Hey, yeah, wait, baby, wait, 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 let me Tata show.
this one.
ไหน
Yummy.
Yes, so น่ารัก
Okay, let me.
เด็กๆลุมแล้วค่ะ โดยเฉพาะเด็กหญิงมารยำเนี่ยแหละ
This is Tata.
ไหนลูก ตาตา โอเค ส่วนอันนี้ baby มารยำนะ คะ
You want Papa?
ไหน which one is Baba?
Uh,
Um, wait.
This which one is Mama? Baba นี่ไง big one เลยนี่
no, this is Baba.
ไหน อ๋อ this is Baba.
Yeah.
โอเค โอเค that's so
Okay, let's.
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เช่นเคยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วรอติดตามกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
Spins around while we stand still.